สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวเสื้อล่วงหน้า 1 วันนะ ก็อย่างที่รู้กันนะ เราจะไม่รีวิวหมดนะ เราจะมารีวิวสัก 5-6 ตัวพอนะ เอาแบบคัดแบบตัวเด็ดๆมานะ หรือไม่ก็อาจจะหยิบจับตัวไหนมาก็เดี๋ยวจับเลย พรุ่งนี้มันมีประมาณ18 รายการนะ พรุ่งนี้มี 18 รายการ แต่เอามาให้ดูแค่ 6 รายการนะ ใครอย่าลืมนะ ใครหน้าใหม่ที่เข้ามานะ กดนะ ติดตามนะ อันดับแรกคือกดติดตามก่อนเลยนะ อันดับที่ 2 ไปกดกระดิ่งนะ แม้ได้แจ้งเตือนนะ อันดับที่ 3 กดทั้งหมดนะ ทั้งหมดปุ๊บ เวลาผมมีคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือนท่านนะ
Okay.
ก็ แล้วใครหน้าใหม่อย่าลืมนะ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำอธิบายใต้คลิปอยู่นะ มีลิงก์ Facebook ลิงก์เพจนะ ท่านกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งไปหน้าเฟซผมเลยนะ หรือถ้าท่านกดลิงก์เพจ มันก็จะเด้งไปลิงก์เพจ สมมุติว่าท่านอยากได้เสื้อตัวนี้ ท่านก็กดแล้วก็ ไปดูกติกาว่าเขาประมูลยังไง เขาบิดกันยังไง ก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันในโพสต์นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เพื่อไม่การเสียเวลา แหมวันนี้มาแนวแบบ พี่เสกนะ พี่เสกโซโลนะวันนี้มาแบบพี่เสกโซโลเลย เดี๋ยวตัวแรกนะ เป็นราชนาวีระยองนะ ม้านิลมังกรนี่เองนะ ตัวนี้ไม่ใช่รีเมคนะครับ ไม่ใช่รีเมคนะ ตัวนี้ไม่ใช่รีเมคนะ นี่ด้านหลังก็สมเจต สัตบุตรนะ ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า ซุปเปอร์สตาร์ของราชนาวีระยองเลยนะ นี่อาร์มปี 2009 นะ อาร์มปี 2009 นะ ก็ดีไซน์ก็สวยสดงดงามเลย อันนี้ก็เป็นม้านิลมังกรระยอง FC นะ ลงเนื้อผ้านะ ส่วนตาราชนาวีตรงนี้นะกับตรงนี้นะ เป็นอัดกาวนะ ก็แล้วก็รีดทับเข้าไปนะ ส่วน CP นี่ก็เป็นเฟกนะ ถือว่าโคตรสวยเลย เลขอย่างหนึ่งเป็นไซส์คนหล่อด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไซส์M ลบ39 ยาว 28 นะ ใครสนใจก็มากดติดตามเลยแล้วพรุ่งนี้เราก็ไปเจอในโพสต์นะ โอเค ต่อไป เป็นเสื้อของแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งต่อไปเป็นเสื้อทีมชาติไทยนะ ตัวนี้ผมเดานะ น่าจะเป็นเสื้อเชียร์แหละนะ เป็นเสื้อเชียร์แบบ วาลิกทำแบบออกมาให้แฟนบอลได้ซื้อของถูกๆกันนะแล้วก็อาจจะมาติดเบอร์นะ ประมาณนี้ ด้านหลังก็ไปติดเทียร์สินมานะ ประมาณนี้เลยนะนี่นะ แล้วก็ด้านหน้าก็ตัวนี้เป็น transfer นะ ตัวนี้เป็น transfer ตัววาลิกตรงนี้ก็เป็น transfer นะ ดีไซน์โคตรสวยเลยท่าน ผมอยากให้ท่านมาจัดไปเลยตรงนี้นะ เอาใส่เตะบอล ใส่เชียร์บอลก็ได้นะ หรือจะใส่ ตามอัธยาศัยท่านเลยนะ ถือว่าโคตรสวยเลย ตัวนี้นะ รอบอกของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 40 ยาว 29 นะ รอบอก 40 ยาว 29 ถือเป็นไซส์คนหล่ออีกหนึ่งตัวเลย พรุ่งนี้ใครสนใจก็ไปเจอกันประมาณ 13:00 นนะ ไปเจอกันในโพสต์นะ ต่อไป
Okay.
เป็นบ้านค่ายนะ บ้านค่ายนี่ก็น่าจะเป็นทีมใน T4 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือเป็นคือรู้เป็นทีมฟุตบอลนี่แหละนะ เป็นบ้านค่าย ยูไนเต็ดนะ เป็นบ้านค่ายยูไนเต็ดนะ ก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยผมเข้าปากโอ้ย แม่กว่าจะแต่งตัวเสร็จกูรอดครึ่งชั่วโมงแล้ว โลโก้ของเขาเนี่ยก็เป็นอัดกาวนะแล้วก็รีดทับเข้าไปนะอัดกาวแล้วก็รีดทับเข้าไปนะตรงเนี้ยลงเนื้อผ้านะช่วงสปอนเซอร์เป็นลงเนื้อผ้านะถือว่าโคตรสวยเลยนะด้านหลังก็ประมาณนี้เลยเบอร์เนี่ยกับชื่อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อนักเตะหรือเปล่านะท่านก็ไปลองค้นข้อมูลเอาเองนะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นลงเนื้อผ้านะถือว่าสวยๆงามเลยนะตัวนี้ไซส์ S นะเหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆหน่อยนะรอบอกของเขาเนี่ยจะอยู่ที่37 ยาว 26 นะของเข้าปาก37 ยาว 26 นะถือว่าโคตรสวยอีกหนึ่งตัวเลยนะมาจัดกันได้นะใครสนใจก็เจอกันประมาณพรุ่งนี้ประมาณ 13:00 น. อย่าลืมนะมากดติดตามนะแล้วกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเสื้อบอลไทยสวยๆนะแล้วก็สาระ มากมายหรือไม่มีสาระเยอะเยอะแยะมากมายนะเราก็มาเจอกันได้นะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะล่าสุดก็เพิ่งเปิดไม่ใช่ดิไปเยือนนะโดนตีเสมอช่วงท้ายเกม 1-1 แม่ผมเสียดายจริงวันนั้นนะก็ใครเป็นสาวกจิ้งจอกสยามนะตัวนี้นะของแท้นะสุดยอดเลยโลโก้เนี่ยของเขาเนี่ยจะ ปักขอบนะปักขอบนะตัว Adidas นี่ก็ปักลงไปเลยนะแล้วก็โลโก้ไอ้พวก King Power นี่ก็เป็น transfer ถือว่าโคตรสวยนะตรงนี้ก็ประมาณนี้นะนะด้านหลังนี่เลยใครชอบนักเตะของเขาก็ไปสามารถซื้อเบอร์ติดกันได้นะแต่ผมไม่รู้ซื้อที่ไหนนะ <laughs> ตัวนี้ก็รอบอก44นะดูก่อน รอบอก44ยาว30ถูกต้องครับรอบอก44ยาว30ใครชอบก็จัดกันได้นะถือว่าโคตรสวยเลยตัวนี้เป็นของแท้นะเป็นของแท้เลย
Okay.
งดงามที่สุดแล้วต่อไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานยาสูบนะ ไม่น่าจะมีแล้วมั้งพนักงานยาสูบสโมสรนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ไม่น่าจะมีแล้วแหละนะ ตัวนี้ก็เป็น TTM นะ TTM เชียงใหม่หรือพนักงานยาสูบเก่านั่นเองนะก็โลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะนะด้านหลังประมาณนี้นะ ส่วนตาตรงนี้ก็เป็น transfer นะมาวินนี่ก็ปักไว้นะราคาป้ายเดี๋ยวบอกดังๆเลย690 บาทแม่เจ้าโคตรแพงเลยนะถือว่าแต่ท่านมาปีกับผมอะไม่ถึง690หรอกผมก็พูดราคาแบบนั้นแหละนะก็ตัวนี้ไซส์ XL นะรอบอกของเขาเนี่ยจะอยู่ที่42ยาว29นะรอบอก42ยาว29นะถือว่างดงามหนึ่งตัวเลยนะมาจัดกันได้นะมาจัดกันได้เลยนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้วนะเป็นสุรินทร์นะเป็นไงเอามาให้ดูแค่6ตัวถือว่าได้อยู่นะได้อยู่นะถ้าเอามาดูหมดท่านก็เบื่อท่านก็กด ผ่านไปไม่ดูคลิปผม มีน้อยใจนะมึงน้อยใจอะไรมึงวะเป็นสุรินทร์นะสุรินทร์ตัวนี้สุรินทร์ก็สุรินทร์ซิตี้นะ งดงามนะงดงามนะนี่ภูมิพาเลตภูมิพาเลตนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ทำเสื้อในตอนนั้นนะให้สุรินทร์นะถือว่าสวยนะโลโก้เนี่ยคืออัดกาวแล้วก็รีดทับนะ ตาตรงเนี้ยเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะtransfer นะเป็น transfer นะตรงนี้ก็สวยสดงดงามนะด้านหลังก็ประมาณนี้เบอร์เนี่ยเป็น fake นะเบอร์เป็น fake นะผมก็อ่านไม่ออกว่าเบอร์นักเตะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะท่านก็ไปลองหาข้อมูลกันนะแล้วก็ตัวนี้นะไซส์ M รอบอกของเขาเนี่ย37ยาว26ถือว่าเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าคนหุ่นแบบดีๆหน่อยนะเพราะ37เนี่ยผมว่าก็หุ่นดีแหละนะก็ถือว่าจบแล้วนะทั้งหมด เอาไว้ดู6ตัวแต่พรุ่งนี้มันมีทั้งหมด18รายการท่านก็ไปลุ้นเอาอีก12รายการว่ามีอะไรบ้างนะก็อย่าลืมมากดติดตามนะกดติดตามไว้เชื่อผมเถอะนะถ้าท่านอยากได้เสื้อกีฬาสักหนึ่งตัวเนี่ยมากดติดตามช่องผมไว้เลยนะมันมีราคา100 80 120โคตรถูกกันจริงนะลูกเสื้อเป็นของแท้ด้วยนะมากดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเสื้อสวยๆจากช่องผมนะก็ช่วงนี้โควิดเริ่ม ใกล้หมดแล้วเริ่มเตะบอลแล้วก็มาสนับสนุนเสื้อบอลช่องผมนะโอเควันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ